ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ นี่คือสว่านอีกตัวหนึ่งนะที่คนถามมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมรีวิวเจ้าตัว OCD แปดศูนย์สอง ไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือ แปดศูนย์หนึ่ง เรียกว่าเป็นรุ่นน้องนะครับ แต่ว่าความแรงความเร็วเท่าเดิมเลย ตัวนี้นะครับเป็น brushless motor นะครับ แล้วตัวแบตตัวนี้ก็ยังสามารถใช้กับเครื่องมืออื่นๆของ OSUKA ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ใช้ด้วยกันได้หมดเลย เจาะเร็วแรงนะครับ แรงบิด หกสิบห้า นิวตันเมตรเท่ากับตัว แปดศูนย์สอง เลย น้ำหนักเบา แล้วก็ตัวสั้นนะครับ ตัวนี้น่าจะสั้นกว่าตัวนั้นด้วยนะครับนะแรงบิด หกสิบห้า นะครับ เจาะและขันนะครับ มี สอง โหมดนะ มี สอง speed นะครับ เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง ง่ายๆนะครับ มีแม่เหล็กท้ายตัวเครื่อง อ่า แม่เหล็กสำหรับใส่พวกสกรูหรืออะไรเวลาเราไปเจาะงานไปใช้งาน มีไฟส่องสว่างไร้เงานะครับ ก็คือไฟอยู่ที่ฐานของเครื่อง ขนาดจับดอกนะ ศูนย์จุดแปด ถึง สิบ มิลนะ ศูนย์จุดแปด ก็เล็กมากนะครับ สามารถจับดอกเล็กๆได้เลยนะครับ ตัวนี้รับประกัน หก เดือนนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะ เปิดมานะครับ มีเลยนี่ตัวใบรับประกันนะครับ มีคู่มือ แล้วก็มีคลิปสำหรับเหน็บเอวนะ เพราะว่าตัวนี้ตัวเล็กมากนะครับ ขึ้นที่สูงสบาย แท่นชาร์จเป็นแบบเสียบ ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ ถ้าเกิดจะชาร์จตัวนี้เต็มก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนะ เพราะตัวนี้ สอง แอมป์ แบตตัวนี้เป็นแบตรุ่นใหม่มาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวแบตเองเนี่ยสามารถลงทะเบียนแยกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเอาไปลงทะเบียนแยกได้นะครับ แกะก่อนนะ แบตรุ่นใหม่ทรงจะเท่มากนะครับ แล้วก็ปลดล็อกแบตแบบนี้ เท่จัดๆเลย ผมชอบมาก ดีไซน์ดี ตัวเลขชัดเจนนะครับ แล้วก็ขึ้นไว้ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สำคัญสุดคือมีปุ่มเช็คแบตนะครับ นี่ปุ่มเช็คแบตเตอรี่ ฐานนะครับ ตรงนี้เป็นยาง เป็นยางสี่มุมนะครับ กันกระแทกกันลื่นนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศตรงนี้นะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยนะครับร้อนช้าลง ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือที่ชาร์จแบตเขานะ เสียบรูนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมีตัวแท่นชาร์จของ OSUKA นะ ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เหมือนกัน อ้าว ตัวเครื่อง นี่ ตัวเครื่องเห็นไหมครับ เล็กกระทัดรัดนะ เบา มีแม่เหล็กนะดีไซน์เหมือนตัว แปดศูนย์สอง เลยนะครับ ตรงนี้มีเหลี่ยมมีสันนะ มีช่องระบายอากาศ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองง่ายนะครับ ปรับง่าย ด้านหน้าสั้นจุดเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว แปดศูนย์สอง เนี่ย ตรงนี้ก็กว้างขึ้น แล้วก็ตรงนี้เป็นโลหะนะครับ ก็จะยาวขึ้นมาอีกหน่อย นี่ไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ ตัวกิฟจับถนัดมือนะ ไม่ได้เป็นตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามือผมใหญ่ๆเนี่ยก็ยังจับได้ปกติ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนีบมือหนีบนิ้วอะไรนะครับ เนี่ยนิ้วก้อยก็ลงได้เต็ม เนี่ยผมชอบมากเลยนะ สว่าน ยี่สิบ โวลต์ที่เหมือนสว่าน สิบสอง โวลต์เนี่ยคือเล็กจัดเลยนะครับ แล้วก็โหมดในการปรับนะครับ ก็จะมี สอง โหมดเท่านั้นนะครับ ก็คือโหมดเจาะกับโหมดไข การที่คุณจะมาที่โหมดเจาะได้เนี่ยนะครับ คือคุณจะต้อง บิดมาจากหนึ่งนะ เนี่ยบิดจากหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ แล้วก็มาโหมดไข ไม่สามารถบิดจากหนึ่งแล้วมาไขได้เลยนะครับ เนี่ยบิดไปต่อไม่ได้เห็นไหมครับ ต้องบิดหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะครับ เสียงเสียงเพราะดีนะ แล้วก็ประมาณ ยี่สิบ เนี่ย แล้วก็บิดไปทิ้งปุ๊บก็จะเป็นโหมดเจาะ ตัวนี้นะหัวจับดอกเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งผมชอบอยู่แล้วนะ จริงๆหัวจับดอกพลาสติกอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเซาะร่องมาแบบนี้ หัวจับดอกพลาสติกอ่ะ มันบิดง่าย อ้อ แล้วก็ที่ฐานด้านล่างนะครับ เขามีดอกไขควงแถมมาให้หนึ่งตัวด้วยนะ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับเป็นแบบเหน็บนะไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งดีนะไม่ค่อยมีเศษเหล็กมาเกาะแล้วก็ตรงนี้นะก็ยังสามารถติดเป็นแม่เหล็กได้เหมือนกันตรงนี้คุณอาจจะเก็บพวกเอ่อพวกสกรูที่คุณจะต้องใช้เจาะนะส่วนดอกไขควงก็มาเก็บตรงนี้เนี่ยเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะทั้งตัวเครื่องนะครับแบตแล้วก็ที่ชาร์จเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองจับต้องได้นะครับแล้วก็ราคาดีด้วยนะที่สำคัญนะโอซูกะเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาพัฒนามาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าคู่แข่งเยอะผมพูดตรงๆเลยคู่แข่งในตลาดบ้านเราเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีนแบรนด์นู่นแบรนด์นี้นะครับทำมาได้คุณภาพดีมากๆอันนี้ต้องยอมรับนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยคุณภาพดีจะจัดเลยอ่ะตัวนี้เขาบอกเวลาใส่ดอกสว่านมันเสียงมันจะเงียบนะครับเดี๋ยวผมลองดูหน่อย เฮ้ย <laughs> จริง อ่ะผมใส่เป็นฐานให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยไม่มีเสียงแก๊กๆเลยนะครับมันเหมือนเราบิดฝาขวดอะไรเงี้ยคือบิดจนแน่นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเจาะแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองอ่านี่ดูนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะ ปุ๊บสุดแล้วนะต่อไปคือการบิดแล้วนะครับฟังเสียงนะครับ ไม่มีเสียงครับบิดจนแน่นครับ เออ นี่เป็นสว่านตัวแรกที่ผมเจอแบบนี้นะถ้าความรู้สึกแรกจะเฮ้ยมันจะอยู่หรือว่าไม่ใช่แบบใช้ใช้ไปแล้วมันคลายเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีแก๊กๆอะไรเลยนะครับ เออนี้ต้องลองจริงนะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับนี่เบอร์สอง เบอร์สองก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับเบอร์หนึ่งอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รอบนะเฮ้ยโอเคนะเนี่ยถูกใจนะเรื่องการจับดอกแปลกดีนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเจ้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับไปสำหรับการไขนะครับผมจะลองด้วยตัวยาวไปเลยนะครับแล้วก็ลองปรับ torque ไปเรื่อยๆนะครับผมจะปรับ torque ไปที่หนึ่งเลยนะครับเลขหนึ่งเลยนะครับอ่ะลองดู torque หนึ่งนะครับผมปรับไปที่เบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อให้รอบมันช้าลงนะครับอ่ะไปหนึ่งสองสาม อ่ะเบอร์หนึ่งได้แค่นี้นะหยุดละผมข้ามไปที่เบอร์สี่เลยนะครับเบอร์สี่ อ่ะเบอร์สี่ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าแรงบิดมันสูงนะครับผมปรับไปที่เบอร์สิบนะครับ อ่ะ สุดประมาณนี้นะเบอร์สิบปรับไปที่ สิบหก นะ พอดีไม้พอดีเลยนี่คือแรงบิดของเขานะครับปรับได้ละเอียดถึงยี่สิบเบอร์นะครับนี่ใส่ไม้ยาวขนาดนี้นะก็ยังไม่ถึงยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นพวกงานไขงานประกอบอะไรต่างๆนี่คือสบายแล้วก็ตัวนี้เหมาะมากนะกับการพวกงานประกอบเฟอร์นิเจอร์หรือว่าประกอบชิ้นงานไม้นะครับเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดแล้วก็ไม่ต้องมีมวลกระแทกมาวุ่นวายนะครับอ่ะต่อไป นะครับพระเอกของเราสกรูนะครับ diameter แปดมิลนะครับเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เบอร์สิบหกสกรูสามมิลเข้านะครับแต่ตัวนี้ <laughs> ไม่รู้เข้าหรือเปล่าผมว่าไม่น่าเข้านะครับหนึ่ง สอง สาม เนี่ยไม่ไหวนะครับเพราะตัวนี้แรงบิดสูงมากยี่สิบครับ ไม่ไหวครับยี่สิบไม่ไหวต่อมาผมไปที่โหมดเจาะเลยปรับไปที่โหมดเจาะเลยนะอันนี้ต้องระวังข้อมือด้วยนะครับค่อยๆนะครับอันนี้คือเกินแรงมันมากนะเกินงานเกินอะไรมันมากนะครับอันนี้คือการทดสอบอย่างเดียวนะครับไปหนึ่งสองสาม นะแค่นี้พอนะเดี๋ยวมันสะบัดมือผมนะครับลงได้นะเพราะว่านี้แรงบิดหกสิบห้านิวตันเมตรนะเหมือนตัวแปดศูนย์สองเลยแปดศูนย์สองก็ไขตัวนี้ลงได้สบายๆนะครับอ่ะเอาออก โหมดเจาะนะครับตัวนี้คือไม้ยางพาราเลยนะคือเริ่มไม้เนี่ยแข็งไปเลยนะครับนี่ใส่ดอกตัวเดิมนะครับยี่สิบห้ามิลเกียร์หนึ่งนะเพื่อความความแรงสูงสุด โอ้สบายครับ เนี่ยสบายติดแค่ข้างล่างเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยถึงข้างล่างแล้ว มาเรียบร้อยเจาะสบายเหมือนตัวแปดศูนย์สองเป๊ะ เหล็กหกมิลกับดอกสว่านขนาดแปดมิลผมจะดูซิว่ามันจะมีปัญหาไหมในเรื่องการไขล็อกของเจ้าตัวนี้นะเท่าที่ใช้มายังไม่มีเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ตั้งแต่หมดไขหมดเจาะไอ้มงไม้นี่คือใช้ดอกที่เป็นก้านหกเหลี่ยมหมดเลยนะไม่ใช่ก้านกลมด้วยนะก็ยังไม่มีปัญหาหลุดนะครับหนึ่งสองสาม กดได้นะครับก็ผมเปิดเบอร์หนึ่งผมจะเพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับเปิดเบอร์สองนะครับสามารถลงน้ำหนักได้นะครับโอเคมาก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเราลงน้ำหนักได้นะครับตัวเครื่องมันรับโหลดจากตัวเราได้เนี่ยมันจะกินเร็วมากนะครับแม้กระทั่งจะเป็นเบอร์สองเนี่ยนะพอมันกินเร็วมันก็เจาะได้เร็วนะครับไปต่อนะครับ เนี่ยเรียบร้อยน้ำหนักตัวผมกดลงไปนะไม่งั้นมันไม่เร็วขนาดนี้หรอกนะครับอ่ะลองดูอีกทีนะครับกดน้ำอ่ะเอาแบบไม่กดน้ำหนักนะเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย แต่พอกดน้ำหนักนะครับ เนี่ยกดเต็มที่เลย เห็นไหมครับตัวเล็กนิดเดียวนะแรงทนแรงกดได้นะครับสบายไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้นี่คือ feeling เหมือนตัวแปดศูนย์สองนะครับแต่สิ่งที่มันทึ่งมากกว่านั้นก็คือตัวมันเล็กกว่าแต่แรงบิดเท่ากันนะไม่ใช่ตัวเล็กกว่าดิหน้าเนี่ยสั้นกว่าความลงความแรงนี่คือซ่อนอยู่ในขนาดเล็กๆแบบนี้สบายๆจากที่เจาะเหล็กมายังไม่ได้ปลดเลยนะครับซึ่ง เนี่ย ตัวหัวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับเออแปลกมากกลายเป็นผมชอบไปเลยนะครับว่าเนี่ยมันแค่บิดล็อกธรรมดาเองนะครับ แต่ว่า เนี่ย บิดปุ๊บแค่เนี้ยไม่มีปัญหาซึ่งถ้าเกิดหัวจับดอกไม่ดีนะครับเวลาเรากดน้ำหนักตัวเราเนี่ยผมกี้ผมจับอย่างนี้แล้วผมก็โน้มตัวนะหน้าผมอยู่ตรงนี้เลยนะคือโน้มตัวน้ำหนักกดลงไปที่ตัวเครื่องนะครับถ้าดอกจับไม่ดีเนี่ยดอกจะหลุดนะเพราะว่าดอกมันเกิดการฝืดกับตัวพื้นใช่ไหมมันก็เหมือนตัวนี้มันขืนกับการหมุนของตัวนี้นะมันก็จะทำให้ตัวนี้คลายนะแต่กลายเป็นว่าเอ้ยมันไม่คลายว่ะ นะสบายเลยเจาะสบายนะแล้วหัวจับดอกก็ใส่โคตรง่ายเลยทางร้านนี้ไม่มีแก๊กเกิ๊กอะไรเลยนะกลายเป็นว่าดีเฉยใครที่ไม่ได้ต้องการโหมดกระแทกนะครับอย่างเช่นคุณมีสว่านโรตารี่อยู่แล้วนะครับหรือคุณไม่ได้ใช้งานโหมดกระแทกบ่อยๆนะผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับนะตัวนี้นี่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากๆนะครับพวกงานประกอบชิ้นงานประกอบไม้เหล็กก็ยังสามารถประกอบได้นะใช้โหมดไขพวกนี้นะสมมุติว่าคุณจะต้องไขน็อตไขอะไรที่แบบว่าต้องการความแน่นประมาณหนึ่งเนี่ยคุณก็ปรับดูว่า โหมดไหนนะใช้กับความแน่นระดับไหนแล้วก็ใช้กับลูกบล็อกที่คุณพอดีกับตัวน็อตเนี่ยใช้งานได้แล้วแรงบิดขนาดหกสิบห้านิวตันเมตรนี่คือเหลือๆนะสำหรับงานทั่วไปนะมันเกินมือเราที่จะทนได้อยู่แล้วหกสิบห้านิวตันเมตรเนี่ยบิดมือหักได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแรงบิดมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับนะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองก็ใครสนใจนะที่ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใครที่เอ่อ request ให้ผมรีวิวเจ้าตัวนี้ก็รีวิวให้แล้วนะครับดีนะใช้ดีนะถ้าเกิดคุณไม่อยากได้โหมดกระแทกนะครับราคาก็ลดไปหลายร้อยบาทอยู่เหมือนกันถ้าตัวจับดอกโคตรดีเออแปลกก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายจิ๋วแต่แจ๋วนะของแท้เลยจิ๋วแต่แจ๋วเลย ไปแล้วครับบ๊ายบาย